กางเกงยีนส์ปลายขาบานคืออะไรใส่ยังไงได้บ้าง ชอบแต่งตัวกดติดตามแพลเลย กางเกงยีนส์แบบนี้นะคะ เรียกว่า flared jeans หรือแปลตรงตัวก็คือกางเกงยีนส์ที่ปลายขาบานออกนะคะ ลักษณะของเขาก็คือ ตรงช่วงด้านบนจะเข้ารูปนะคะ ส่วนตรงปลายขาเนี่ยจะบานออกมาแบบนี้ค่ะ ตอนใส่นะคะ ทรงก็จะต่างกับกางเกงขากระบอกใหญ่แบบที่แพลใส่บ่อยๆเนาะที่ขากางเกงจะใหญ่ลงมาเลยนะคะ ซึ่งกางเกงทรงนี้เนี่ยก็มีให้เลือกใส่ทั้งแบบเอวสูงและเอวต่ำแล้วแต่แบรนด์จะดีไซน์เลยค่ะ กางเกงยีนส์ทรงปลายขาบานแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้เราดูมี curve ขึ้น มีสัดส่วนที่ชัดขึ้น ส่วนตัวนะคะแพรชอบเอามา match ใส่กับท่อนบนที่ตัวเล็กหน่อยค่ะ อย่างเป็นเสื้อทรงพอดีตัวหรือเสื้อ crop เพื่อโชว์ทรงกางเกงไปเลยนะคะ ส่วนถ้าใครชอบใส่ทรงใหญ่ๆเนี่ยก็ใส่กับเสื้อ oversize ได้เหมือนกันค่ะเท่ๆไปเลยแพรมีกางเกงทรงนี้อยู่ สาม ตัวนะคะ detail แต่ละตัวเนี่ยต่างกันเลยเดี๋ยวแพรจะมาเทียบให้ดูนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เข้ารูปที่สุดที่แพรมีเลยค่ะ เอวจะอยู่ใต้สะดือนิดหน่อยนะคะ ช่วงต้นขาก็จะค่อนข้างพอดีตัวเลย ส่วนปลายขาเนี่ยจะบานออกไม่มาก เป็นตัวที่ใส่แล้วก็ค่อนข้างเน้นสัดส่วนของเราเลยค่ะ ตัวที่สองนะคะ ตัวนี้เป็นของคุณแม่แพรสมัยสาวๆนะคะ ก็คือข้ามยุคมาจากสมัย วาย ทู เค เลยค่ะ แน่นอนว่าจะเป็นทรงเอวต่ำที่ค่อนข้างต่ำมากๆเลยนะคะ ส่วนช่วงขากางเกงเนี่ยจะใหญ่กว่าตัวแรก ช่วงปลายขาก็จะกองกว่าตัวแรกด้วยค่ะ ถ้าเทียบกันนะคะ ตัวนี้แพรใส่ออกมาหุ่นก็จะดูไม่ตัวเล็กเท่าตัวแรก แล้วความเอวต่ำก็คือเหมือนเราได้โชว์ช่วง curve เอวแล้วก็สะโพกนะคะ มาถึงตัวสุดท้ายค่ะ เป็นตัวที่แพรใส่บ่อยสุดเลยนะคะ เอวจะไม่ต่ำมากนะคะ อยู่ใต้สะดือนิดหน่อยแล้วขากางเกงก็จะใหญ่สุดใน สาม ตัวเลยค่ะ ทั้งช่วงต้นขาแล้วก็ช่วงปลายขานะคะ ใครที่ไม่ชอบใส่กางเกงที่เน้นช่วงสะโพกหรือรัดช่วงสะโพกนะคะ การเลือกกางเกงทรงนี้เนี่ยที่ช่วงขากว้างหน่อยแบบตัวนี้ก็ได้เลยค่ะ กางเกงทรงเดียวกันนะคะ แต่ว่า สาม ตัวก็ detail ต่างกัน สาม แบบ สาม สไตล์เลย ใส่ออกมาก็ให้คนละ mood กันนะคะ ทุกคนเลือกแบบที่ชอบได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่แน่ใจนะคะแพรแนะนำว่าให้ทุกคนวัดตัวแล้วก็ลองเทียบกับ size chart ของแต่ละแบรนด์ดู หรือถ้าเอาให้แน่ใจนะคะ ไปลองที่หน้าร้านได้เลยก็จะชัวร์ที่สุดค่ะ รอบหน้าอยากดูอะไรคอมเมนต์ไว้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย